ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะวันที่ 18 พฤษภาคม 2556 นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่แปลงผักปลอดสารพิษนะคะที่บ้านปลายน้ำตำบลเขาน้อยนะคะอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะวันนี้เราอยู่กับคุณป้าประจวบนะคะ ซึ่งเราได้มาทำการฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 นะคะให้ กับผักกาดหอมนะคะของคุณป้านะคะซึ่งตอนนี้นะคะอายุก็เก็บเกี่ยวไปได้แล้วนะคะ แล้วก็เรากลับมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะมาสอบถามนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะค่ะคุณป้าประจวบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอันนี้แปลงที่หนูฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 ไปให้นะคะ
ค่ะ
3สปริงเกอร์นะคะ
ค่ะ
ผักกาดหอมตรงนี้ลักษณะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็แตกทรงพุ่มดี
ค่ะ
มันไม่ชะลูด
มันไม่ชะลูด
ค่ะปกติแล้วถ้าเราไม่ได้ทำอะไรมันเลยมันจะชะลูดยาว
นะคะ ค่ะ
อันนี้มันแตกทรงพุ่ม
แต่ทรงพุ่มได้ดีนะคะ
ค่ะได้ดีค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับแปลงที่เราไม่ได้ฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2
มันก็จะด้อยกว่าหน่อยหนึ่งเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะขยายสะโพกไง
ขยายสะโพกด้วยนะคะ
ขยายสะโพกให้ใหญ่
ลักษณะที่ดีเป็นยังไงคะ
ก็
ต้องแหลกพุ่ม
อย่างเงี้ยนะถ้าสมมติว่า
ค่ะ
ของเราอะจริงๆแล้วอะมันจะชะลูดแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่โดนแสงแดดนั่นหรือว่าร่มมามากเกินไปมันก็ทรงพุ่มมันจะแตกมันจะแบะออกเห็นนะ
อ๋อ ค่ะ
จะแบะทรงพุ่มแล้วมันจะใหญ่
ค่ะ ลักษณะแบะทรงพุ่มเนี่ยก็คือเป็นลักษณะที่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะราคาก็จะดี
ไม่ต้องการชะลูด
ไม่ต้องการชะลูดนะคะผักกาดหอมเนี่ยต้นจะแบะนะคะก็คือกอจะเป็นพุ่ม
ค่ะ ใช่กอใหญ่กอใหญ่
กอใหญ่จะเป็นพุ่มแตกนะคะแตกสะโพกนะคะ
ค่ะ ใช่สยายสะโพกเขาเรียกสยายสะโพก
ก็ถือว่าดี อ๋อใหญ่สะโพกนะคะแล้วใบเป็นยังไงบ้างคะ
ใบก็สวยอะค่ะเพราะว่ามันจะบางหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าผักกาดหอมถ้าใบหนาแล้วมันจะไม่ดี
ต้องเหนียวเหนียวใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
มันจะให้บางอะ
ให้บางไว้นะคะ
ให้บางยังดีดีที่สุด ถ้าหนาแล้วพอเวลานั่นนะ คนที่เข้าไป บริโภคอ่ะ
ค่ะ
มันจะคือมันไงมันไม่กรอบ
มันไม่กรอบ
พูดง่ายๆไม่กรอบ แบบนี้มันบาง
มันบางก็ถือว่าดีใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะดีค่ะ
ค่ะ แบบนี้นะคะสวยนะคะใบลักษณะใบนะคะแล้วก็จะแตกเป็นพุ่ม
ค่ะ ยอด ยอดไม่ดำไม่อะไร
ยอดไม่ดำนะคะแล้วก็เรื่องของแมลงเนี่ยก็จะไม่รบกวน
ค่ะ ตัวนี้พูด จริงๆแล้วอ่ะ
ค่ะ
ตัวนี้คือแมลงเขาจะไม่รบกวนเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
ตัวนี้จริงๆแล้วนะ
ค่ะ
มันจะ ปกติที่บ้านเนี่ยทำดูจริงๆแล้วไม่เคยได้ฉีดนะ
อืม
เนี่ยตัวเนี้ยจะไม่เคยได้ฉีดเลยยาฆ่าแมลงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันไม่มีผลกระทบ
เพราะของแปลงของเราปลอดสารพิษด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ไม่มีผลกระทบอะไรเลย
ค่ะแล้วหลังจากการที่เราฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 ไปแล้วนะคะแล้วก็เห็นถึงประสิทธิผลประสิทธิภาพนะคะของ
ค่ะ
ตัวหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 แล้วคุณป้า มีความรู้สึกยังไงบ้างคะมั่นใจในสินค้าของเรามากขึ้นหรือไม่คะ
ก็เคยคุยกับแฟนนะว่าก็
ค่ะ
ว่าดีอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเรามันมามองในแง่มุมกลับแล้วมันแตกต่างกันตอนเล็กๆกันนะ
ค่ะ
มันจะพุ่งกว่ากัน
อืม
พุ่งกว่ากัน
ค่ะ
กับฉีดกับไม่ฉีดอ่ะ
อืมก็ถือว่าดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดี
ดีเลยนะคะ
ชอบตอนว่าใบเขาไม่หนาไงใบเขาไม่หนาแล้วจะบางสวย
อืมไปไม่นะ ค่ะ สวยเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ผักก็ราคาดีด้วยใช่ไหมคะ
ตอนนี้ดีค่ะ
กิโลละ
60 ถึง 65
60 ถึง 65 บาทนะคะถือว่าราคา
ค่ะ ใช้ได้
ใช้ได้เลยนะคะ
ถือว่าดีอ่ะ
ค่ะแล้วก็ผักที่เราฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 ไปนะคะมีต้นใหญ่ด้วยนะคะน้ำหนักเขาก็จะดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าสะโพกเขาใหญ่น้ำหนักก็จะดี
พูดถึงเรื่อง ลักษณะของต้นผักนะคะสะโพกใหญ่ผิว
ใบสวย
ใบดีใบสวยนะคะ
ค่ะ
นี่ก็ราคาดีด้วยน้ำหนักก็ดีด้วยนะคะ
แล้วก็ใบบาง ใช่ค่ะ
ไร่เนี้ยแปลงเนี้ยค่ะ ตัดได้ทั้งหมดกี่กิโลแล้วคะ
เนี่ยที่ตัดไปทั้งหมดเนี่ยนะแต่ว่ามันจะนู่นมั่งนี่มั่งเพราะว่ามันไม่เสมอกัน
ค่ะ เลือกตัดเอาแต่ต้นใหญ่ๆ
ใช่ได้ไปร้อยฟาแล้วนะ
100 กว่าโลแล้วนะคะอันนี้ยังไม่หมดนะคะตัดได้อีกหลายเที่ยวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ อีกหลายเที่ยว
ได้เรื่อยๆนะคะ
ได้เรื่อย
เพราะว่าเขาก็จะมีการลักษณะโต
ๆใช่
ยังไม่เท่ากัน
เพราะว่าชุดนี้มันไม่เสมอกัน
ค่ะ วันนี้เราก็นะคะเยี่ยมชมแปลงผักกาดหอมนะคะที่ได้ทำการฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 ไปแล้วนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูผักอื่นๆนะคะของคุณป้าประจวบอีกนะคะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะคุณป้าประจวบค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะก็บริษัทดีนอนประเทศไทยจำกัดนะคะวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมแปลงสาธิตนะคะผักกาดหอมนะคะ ที่บ้านปลายน้ำนะคะแปลงผักปลอดสารพิษนะคะซึ่งก็ได้ประสิทธิผลประสิทธิภาพดีมากเลยนะคะอันนี้เป็นคำยืนยันจากปากเกษตรกรผู้ใช้เองนะคะ ค่ะวันนี้บริษัทดีนอนนะคะผู้ผลิตหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 นะคะต้องขอขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
และสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ